หนึ่งคู่หนึ่งนาทีกับเดอะนายซ้ายวันเววันนี้เราจะมาดูกันที่ศึกมวยไทยเจ็ดสี เอช ดี ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะกราบสวัสดีพวกขี้กระตึกแปรกันด้วยนะ อัปเดตผลงานที่ศึกเจ้ามวยไทยในคู่เอกของเมื่อวานก่อนนะแก้วกังวานกับบัวเขียวก็เป็นแก้วกังวานนะที่เอาชนะไปได้ก็เรียกได้ว่าเต็มกราฟกันไปนะวันนี้ก็เราจะไปลุยกันที่คู่แรกของรายการระหว่างนิลผ้าเบรกคอมเพล็กซ์จะพบวัชรชัยแอสสันปะตองมาก่อนจะลุยกันก็ขอนิดเดียวนะผู้เล็กนะผู้ใหญ่ท่านไหนที่กำลังมองหาที่ทางการลงทุนเกี่ยวกับมวยเนี่ยขอเรียนเชิญที่ครอบครัวเดอะนายซ้ายวันเวย์ได้เลยนะเปิดเร็วปิดช้าน้ำดีจะออกตัวบางแต่กินมันกินได้ครบทุกยกทุกรายการมีมวยหูให้ฟังฟรีเข้าบอกออกหมดตอกทุกเวทีเซียนในเวทีเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันเลือกชอบเอาได้เลยนะส่วนใครที่ชื่นชอบที่ตึกอย่างฉันเนี่ยก็ฝากกดหัวใจคอมเมนต์เข้ามาพูดกันได้กดบันทึกคลิปกดแชร์กดไลค์ให้ฉันด้วยนะทางเข้าเนี่ยอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ฉันวางรายละเอียดไว้หมดแล้วเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้มาไม่ต้องสวดกันเยอะเลิกแพร่มกันสักทีไปลุยกันเลยดีกว่าที่คู่แรกระหว่างนิลผ้าเบรกคอมเพล็กซ์จะพบกับวัชรชัยแอดสันปะตองพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นินเนี่ยคนสุราษฎร์ซ้อมอยู่พลันชัยจังหวัดนครศรีนะอายุสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดชกมาสี่สิบกว่าไฟต์มวยขวาฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมหักเทดีนะล่าสุดแพ้คะแนนต่อฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวสามไฟต์หลังเนี่ยชนะแค่หนึ่งแพ้ไปถึงสองไฟต์นะส่วนทางด้านมุมน้ำเงินอย่างวัชรชัยเนี่ยคนโคราชซ้อมอยู่พนัสศักดิ์มวยไทยนะอายุยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ชกมาห้าสิบกว่าไฟต์มวยขวาเปิดเกมหมัดศอกแรงล็อกรัดตีเหนียวแน่นบูดุดันนะหมัดต่อยแรงเก๋าเกมกว่านะล่าสุดกดน็อกยกสองยอดศิลป์รถสวยจะเจดสามไฟต์หลังเนี่ยเรียกได้ว่ากดน็อกมาหมดทุกคนฟอร์มสดจัดจ้านเลยหนักแน่นทุกลูกแน่นอนคู่แรกนี้ซ้ายวันเวขอเลือกชอบเลือกเชียร์ที่หนึ่งนาทีไปที่วัชรชัยรุ่นพี่กระดูกมวยได้เปรียบกว่าเยอะต้นจัดมีลุ้นนับได้เลยติดไม่ครบยกเผื่อไปได้เลยนะเสียอย่างเดียวเล็กกว่านิดเดียวนะไปปลายเนี่ยต้องลุ้นเอาส่วนนินเนี่ยเป็นรุ่นน้องฟอร์มดูร่วงๆโรยๆไปปลายแข็งโดนหนักๆเนี่ยชอบยวบนะแรงปะทะเจ้าตัวเนี่ยก็ยังเป็นรองอีกหนึ่งคู่หนึ่งนาทีวันนี้ก็ใส่ไปได้เลยที่วัชรชัยแอสสันปะตองอยากรวยก็สวนเอาอยากสะเดาด้วยกันเนี่ยก็เข้ามาที่ครอบครัวเดอะนายซ้ายวันเวได้เลยเปิดเร็วปิดช้าน้ำดีนะเข้ามาพูดคุยกันได้เจอกันแน่นอนสำหรับวันนี้เดอะนายซ้ายวันเวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า